แค่นั้นแหละ
โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย อืม โอ้ยน่ารักจัง ว้าย ว้าย <laughs> อืมน่ารักอ่ะ เว้ย
พี่ ถ่ายรูปกับน้องช้างรอดของพี่ถ่ายรูป ได้ไหม
โอ้
ไม่ใช่พี่หนูถ่ายกับตัวนี้ได้ไหมอันนี้มันดื้ออ่ะอันนั้นยืนเฉยๆอ่ะ
ตัวนี้ก็เฉยๆนะ
เฉยๆนั่นไง
<laughs> โอ้ยน่ารักน่ารัก
นั่นน่ะ เรียกก็มาถ่าย
โอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักจังเลย
เดินยิ้มยิ้มแล้ว
โอ้ยเฉยด้วยอ่ะ
ทำตา
โอ้ยหลับปีเลย
อุ้ย
น่ารักอ่ะ <laughs>
ยิ้มยิ้ม ยิ้มสวยๆ
โอ้ย มีย่อขาด้วย
เนี่ยยิ้มหวานด้วย ไปซื้อไอ้เนี่ยมาให้เขากินเลย
โอ้ย น่ารักอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ มันแคลมันเอา
ไปซื้อขนมให้เขากินด้วย ซื้อขนมให้เขากินด้วยลูก น่ารักโอ้ยเขาให้ตังค์ โอ้ยน่ารัก
แม่ร้องด้วย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ดูทำหน้าดิ
<laughs> เอ้ยดูหลับตาปีเลย <laughs>
เขาทำตาหวานปิ๊บปิ๊บด้วยนะ
เออทำเป็นด้วยอ่ะ
แดะ
โอ้ยน่ารัก โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs>
เอา